ดีเราอัศวินเวทมนต์ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับ ช่อง S'star nice กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้ฮะเราก็จะมาทำเกี่ยวกับ เกม Black Clover Phantom Knight นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับระบบของเกม Black Clover กันนะครับ ก็ในวันนี้ฮะเราก็จะมาทำในส่วนของ Arena นะครับผม ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม พอเราเข้ามาใน Arena เสร็จนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ Arena นะฮะ ทีม Setup นะฮะ พอเราเข้ามาในหน้านี้เสร็จนะครับผมก็ให้เราทำการจัดตัวละครของเรานะฮะผมก็จะมีประมาณ 5 เซตนะฮะ 5 ทีมเนาะ ที่เราจะอยากจะจัดในการต่อสู้นะฮะ ส่วนใหญ่มันจะจัดในส่วนของ พลังป้องกัน 2 ตัว แล้วก็พลัง ฮิล พลังนางเอก ไม่รู้ว่านางเอกตัวไหนนะฮะ เราก็จัดไปกันก่อน นะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะว่าอะไรยังไงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของพวกอันดับนะฮะ ที่แม่งบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย แบบเอาเวลาไหนไปฟาร์มกันวะเนี่ย คือแบบนั่งตีนั่งตีอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เขาได้ทำการเปิดแบบ Infinity นะฮะ ในการเล่น Arena นะครับ ผมนี่คือแบบว่าผ่านมาไม่กี่วันนะครับผม 4 วัน นะครับผมเล่นไปประมาณ 70,000 แต้มแล้วนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ ในส่วนของซีซั่นก็ไม่ต้องถามนะฮะว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะฮะ นะฮะผมพอเราเสร็จอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีในส่วนของคะแนน point เนี่ย point เนี่ยสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ ผมก็สามารถหาได้จากการตีพวกอันนี้นะฮะ ผมขอหาสักคน ที่มันตรึงมือนะฮะ ของมันค่อนข้างจะไม่โหดเนาะ ก็กดเข้าไปเลยแล้วกัน ของไม่โหดแต่เดี๋ยวพอเจอจี้แบบจี้เอาแล้วพวกอัญมณีเข้าไปล่วงเลย ขออนุญาตเล่นนะฮะ อันนี้ผมจัดเป็นออโต้เนาะ เพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งกด AOE เพราะว่าผมเล่นคอมโบ AOE กับฟอร์มเนาะ ถ้าจะเดวิลก็ค่อนข้างจะยากนิดหน่อย ปึ๊บ มาแล้ว ulti เพิ่มอัตราคีของเรโอพาร์ด นะผม เราก็จะทำการเปลี่ยนฟอร์มแบบกดรัวๆนะฮะ นี่มันก็จะเป็นในส่วนของรวม ulti คริ นะฮะ นี่คือการฟาด หนูฟาด อัสตาฟาด มือตีกันหลักพันเลยไอ้ชิบหาย ตีกันทีละ 5,000 ดีนะที่แอนต้ามันไม่ได้แบบว่าอันติใส่เงี้ย มันไม่ค่อยจะตึงมือแอนต้าสักเท่าไหร่ ถ้าแอนต้าบัฟแล้วก็มีแบบว่าอมตะนี่คือคำว่าโกงนะฮะ พอเราได้อันนี้นะฮะ มันก็จะไอ้นี่เนาะ จะมีแต้มขึ้นมาแล้วก็เราก็จะได้อันนี้ด้วย point เนาะ point หรือแต้มนะฮะ แต้มนะ พอเราอันนี้ไอ้พวกอันเนี้ยนะฮะ ที่ผมชี้เนี่ย มันสามารถเอาไปซื้อในส่วนของอันนี้ได้ เอาไปแลกเนาะ
魔法帝として
แลกของที่ผมเคยทำไว้นะครับผม
しっかりと務めさせてもらうよ。
ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดไลค์ อย่าลืมกดติดตามสิ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าผมลิ้นพันนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เพราะผมลิ้นพันบ่อยมาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ก็ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับผม